สวัสดีครับนานาอาจารย์ทุกๆท่านนะครับเนาะ อยู่กับผมเหมือนเดิมมาโต้งโอโจ้ครับวันนี้ครับมาต่อนกเขามาตามตัวมาหวานนี่ครับมาตามเป็นเสียงใหญ่ครับ แต่ยังไม่เห็นครับ เอาวันนี้เอาไอ้เจ้าหลอด ไอ้เจ้าขากมาครับ เจ้าหลอดนี่ใส่กลางเดินน่ะ เดินทุ่งนาครับกลางป่า กลางเดินเนี่ยครับมันเป็นต้นไอ้สตอครับนี่ครับผมซูมให้ดูมันนะ นี่ครับเป็นต้นสตอครับกลางนาเลยครับ มาจับขันเมื่อวานนี่ครับ แต่เจ้าหลอดก็เรียกไม่รู้เรียกอะไรครับ ไอ้เจ้าขากผมใส่ไปต้นมะขามเมื่อวานนี่ครับแต่ใส่ต้นน้อยเนาะ ใส่ต้นที่มันซ้อนรังไข่นะครับ ใส่ต้นน้อยดักไว้ครับ แต่ไม่ได้ยินเสียงนกป่าเลยครับ ได้ยินเสียงแต่นกต่อขันอยู่เลยครับนั่นน่ะ ต้องรอครับ7 โมงกว่าแล้วนั่นน่ะ แต่ไม่เห็นนกป่ามาขันเลยครับ นกต่อเลี้ยงกันเองครับใต้ต้นนี้ตัวหนึ่ง ต้นมะขามนี่ตัวหนึ่งครับเมื่อวานผมอยู่ใต้ต้นมะขามมันต่ำหมดครับ ตอนนี้ก็นก ต่อสัตว์กันเองครับ มาลุ้นด้วยกันไปยาวๆครับแต่ผมจะเดินไปใส่เสียงหน่อยตัววานเนี่ยที่ต้นยูคานู่นครับ แต่มัน เป็นทุ่งน้ำเป็นน้ำครับผมเลยโอ้ อากาศเย็นๆเลยครับนั่นน่ะผมเลยไม่เดินไปครับ มันแฉะครับ มาลุ้นไปด้วยกันครับจะได้ตัวไหมครับ ตามเสียงใหญ่ครับจึงจะมีคารมครับ เจ้าขากเรียกอย่างเดียวครับ เจ้าหลอดก็ไม่สนใจครับโยนครับ ป่าเงียบปิดเลยครับ นกต่อโยนคู่กันแล้วครับ ดูครับจะมีนกป่าตัวไหน ใจมาไหมครับ ครับนั่นนะผมใส่เจ้าหลอดไว้กิ่งนี้ครับนี่ ปลายมือผมเลยครับ แต่ยังไม่มีนกป่ามาเลยครับ มีแต่นกเอี้ยงนะครับ เข้าไปหาไอ้เจ้าหลอดครับ มารอฟังตอนนกป่ามาแล้วกันครับนั่นน่ะ มาแล้วครับนั่นน่ะอาจารย์ทุกท่านครับ นกป่ามาแล้วครับ มาขันอยู่ทิวยูคาตรงครับ เสียงใหญ่ครับ ขันอยู่ทิวยูคาตรงครับ นกเอี้ยงก็เข้าไปครับนี่ครับผมกลัวแต่นกเอี้ยงจะเหยียบก่อนแล้วครับนั่นน่ะเอ้ย ครับขันอยู่นู่นครับ มาให้เลือกสองเสียงเลยครับวันนี้ เสียงหน่อยก็เสียงน้อยๆครับ ไอ้หลอดก็ไอ้เจ้าคาครับ เอารุ่นรอยชมไปด้วยกันครับนั่นน่ะ โอ้ยเนี่ยนะเอ้ยนกกำลังมาเลี้ยงครับ จะเข้ามาทำอะไรครับ หารอยหนูนี่ โอ้ เจ้าคากเล่งใหญ่ครับ น่าจะเห็นเขาฉาบครับนะ แต่คนก็อยู่ไกลเหลือเกินครับ โอ้ย จะก็มาทำอะไรแต่เช้าเนาะ ปวดหัวสีกเดียวเลยครับนานาเอ้ย นกป่าก็มาเลี้ยงต้นยูคาแล้วเนาะ นกต่อก็อยู่นี่ตัวนึงอยู่นี่ตัวนึงครับ คนก็มาเลี้ยงกันนะนะ นู่นครับยังเดินอยู่นะครับ เดินอยู่นู่นครับ ปวดหัวซีกเดียวเลยครับ สงสัยจะดักพังพอนครับนั่นน่ะดักพังพอนครับ เพราะมันเป็นหนองน้ำมันเป็นนาน้ำนี่แจ๊ะๆเนาะ น่าจะมาดักมังพรนะครับ เจ้าขากระดึงอย่าเลยครับ คนก็ไม่ไปไหนเลยครับงมงีมงมงีมเลยครับ แต่ไม่ได้ยินเสียงนกป่าเถียงเลยครับนั่นนะ รอฟังเผชิญกับไอ้เจ้าขากไม่เผชิญสักทีครับ ได้ยินแต่เจ้าขากเรียกอย่างเดียวแล้วเล่งอย่างเดียวเลย ไปแล้วครับ ไปทางไอ้เจ้าหลอดแล้วครับ ไปแล้วครับ น่าจะเห็นสาวพะเนียดผมไหม น่าจะเห็นสาวแล้วครับ ไปแล้วครับ โอ้ปวดหัวสิกเดียวเลยครับนานาเอ้ย เสียงนกป่ารบอยู่ใกล้เจ้าหลอไอ้เจ้าคากครับ เสียงใหญ่ครับมาครับ แต่ไม่เถียงอะนานๆเถียงทีครับ แต่เจ้าหลอดนี่ติดแล้วครับ ติดสายตะขาบครับนั่นน่ะ บินขึ้นไปเหยียบปั้งเลยครับ โอ้ จะเดินไปเอาไปปลดออกก็ไม่กล้าเดินไปครับ ว่าไอ้เจ้าขากมันยังมีไอ้เจ้าขากมันยังมีนกเลี้ยงอยู่ครับ ดิ้นอยู่เลยครับ โอ้ยนานาเอ้ย โอ้พะเนียดดิ้นอยู่เลยครับ โอ้ย นกป่าไม่ค่อยเถียงไอ้ขากครับ แต่ขากยังดึงอยู่ครับ แต่ไม่ค่อยเถียงครับ โอ้ย ไงดีครับนานาเอ้ย เจ้าหลอดก็ติดหนึ่งครับ <laughs> ติดไอ้ปีกสีฟ้าครับนานา เฮ้ย โอ้ ออกแล้วครับ ไอ้เสียงใหญ่ไปแล้วครับนั่นน่ะ มาดูเฉลยไอ้หลอดครับ <laughs> หลิวตันเสียงเจี๊ยกครับ <laughs> จักไปไหนแล้วครับ นกป่ามีซูแล้วครับ โอ้ย นั่งบนยอดนะครับ นั่นน่ะ เห็นไหมครับ มา ผมซูมให้ดูครับ นี่ครับ นั่งอยู่บนยอดเลยครับ ไม่สู้ครับ นี่ครับ เสียงใหญ่ครับ โอ้ น่ะ เอ้ย ไปแล้วครับ ครับ ไม่สู้ครับ รู้เรื่องครับ ทีนี้ครับ อีกนานแล้วครับ จะมาตามอีกทีครับ ทีนี้ รู้แล้วว่าไม่สู้ครับ ใจไม่เต็มร้อยดีครับ ป่า นี่ครับ โอ้ ดิ้นแรงครับ โอ้ เฉลย หลิวตันครับ ปีกสีฟ้าครับ โอ้ โน ลามาตามนก ปะแต่แบบก็นี่นะ นะ เอ้ย โอ้ย ครับ เต็มคอนครับ <laughs> นี่ครับ ติดฝั่งนี้ เจ้าข้าก็ยัง นี่ครับ ผมใส่ไปต้นน้อยครับ นี่ ชวากนี่เลยครับ นี่ ชวากที่เป็นแจ้งๆ นี่ครับ จับบนยอดเมื่อกี้นี่ครับ โอ้ แป๊บนึงครับ นานา เอานกลงมาให้ดูครับ ครับ นานา อาจารย์ทุกท่านครับ โอ้ เฉลยครับ งามงามครับ ตัวนี้ครับ หายากครับ เต็มคอนเลยครับ <laughs> เดี๋ยวจะปลดออกมาให้ดูครับ นานา <laughs> ปลดออกมาให้ดูครับ แป๊บนึงครับ มันจิกไหมเนี่ย จะปล่อยลูก ใจเย็น โอ้ เชลยปีกสีฟ้าครับ น้าๆ อาจารย์ทุกท่านครับ ปากขอเลยครับตัวนี้ นี่ครับน้าๆ โอ้ย ปากขอด้วยครับ สวยงามตามท้องเรื่องครับน้าๆ เดี๋ยวผมก็จะปล่อยเขาคืนสู่ธรรมชาติแล้วครับ นกที่เราไม่ได้อยากได้เนาะ เขามาติดให้เราชมครับวันนี้ นี่ครับ สวยงามครับ บ้านผมเรียกว่านกสายตะขาบครับ ทางบ้านน้าๆ นี่เขาเรียกนกอะไรก็ ใช่ครับ ผมก็จะปล่อยแล้วครับน้าๆ ไป ไปแล้วครับ สาวใส่ตามไอ้เสียงใหญ่ครับวันนี้ ไม่สู้ครับ ไม่สู้ไอ้เจ้าคาก ไม่สู้ไอ้เจ้าหลอดครับวันนี้ วันนี้ผมก็ขอลาน้าๆ นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจคนทำคลิป มีกำลังใจทำคลิปต่อๆ ไปครับ วันนี้ผมกับไอ้เจ้าหลอด ไอ้เจ้าคาก ก็ลาน้าๆ ไปเพียงเท่านี้ครับ วันนี้ครับ สวัสดีครับ